ปัญหายาเสพติด เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ การจะแก้ปัญหานี้ ได้อย่างยั่งยืน ต้องสร้างชุมชน ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง ให้สมาชิกในชุมชน มีความเข้าใจเรื่องยาเสพติด มีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหา ตลอดจนมีความเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน พร้อมที่จะช่วยดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ ข้าพเจ้าจึงมีความชื่นชม ที่โครงการทุน แม่ของแผ่นดิน ได้รับ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งของชุมชน มาโดยตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน และสมาชิกในชุมชนทุกคน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนองพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ประสบความสุขสวัสดี มีความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ดีงาม ทุกเมื่อไป